มาหน้ามานีสาอันนาเมเนบทที่สองติงาสารันนาเมเนเมื่อแม่และมานีกลับจากตลาดเมื่อต่ออาาศแม่และมานีมานีเนอเมเนกะกลับเปลี่ยนเนจากตลาดซีมาเปลี่ยนาตออาหมะาก็เข้าครัวนะคะตีครัวจะมีบูจองเดบและวมาเลยในครัวมีเตามีตู้ใส่กับข้าวอยู่ข้างฝา ของทุกอย่างสะอาดเพราะแม่ทําความสะอาดอยู่เสมอมีตู้เอ่อในครัวมีโหแท้มามีเตามีผัวชื่อเดมีตู้ใส่กับข้าวตู้สอก็รอบีโดใส่กับข้าวสอทําไมให้นี่แท้ๆบีโดโตเมียนมาเลยสงน้องเจ้าเอ็งบีโดโหลမျိုးบ่เนาะดีโหลမျိုးบีโดชื่อเลยอยู่ข้างฝาฝาก็จะดูที่ผุนี้แหะบีดีมาจ้ารู้ชินเนาะดีอ่าดีห่อหาดีရှိပါတယ်เจ้าเอ็งบีโดလေးດີရှိပါတယ် ของทุกอย่างของสารพิสีทุกอย่างอารมณ์พิสีอารมณ์อะสะอาดแตนเชเน่เพราะแพ้เจ้าสุต่อแม่อเมอกะทำความสะอาดแตนเชเนเราเดอยู่เสมอเซเน่แตนเชเน,นชเราหน็บไรมานีชอบดูแม่ทำกับข้าวเพราะอยากทำกับข้าวเก่งเหมือนแม่มานีก็ชอบดูที่าลาใจเดะมองเห็นจิเลชีเดแม่อเมอกะทำกับข้าอเมอะ ทำกับข้าวทำไมเฮนเชาเปียวดาก็เจร่าจิเลชิบายเพราะเปรเจ้าโสตอ,อยากทำกับข้าวเก่งเก่งสอโดโต้ละเหมือนแม่เม่หลุดมิวเม่แน่ตูบิยอมาทำไมเฮนชาดาก็โตจะเนื้อตัวจ้าวายจึงตาจาโมุโรช่วยแม่ล้างผักหมอ้อกระทะและช่วยตักน้ำบางทีก็พัดไฟในเตาให้ตาจามุโรช่วยแม่เม่กูกูเดลล้างผัก အရွက်ဒီကိုဝိုင်းပြီးတော့มาစီပြီးတယ်မောအိုးဒီกระทะเดออိုးဒီလက်ပြီးတော့ช่วยตักน้ําชี้ဒီကိုตักဆိုก็จะတော့คัดတယ်ช่วยตักน้ําဆိုก็ยีဒီကိုวိုင်းคัดပြီးတယ်บางทีตะคาเตยก็เลเบฟัดไฟมีဒီကိုဒီလိုမျိုးยัดตองเนี่ยคัดပြီးตาမျိုးกลัวไนตองให้มีผู้อแท้ကိုมีดิเลยแหละยัดပြီးတော့มายัดคัดပြီးပါတယ်มานากับพ่อ กำลังทำงานอยู่ในสวนหลังบ้านมานะเนอภีกะกำลังทำแล้วหนีเซบงานนะคะทำงานอล้วลราหนีเเนาะอยู่นี่แหละนในสวนหลังบ้าน,ลนหลังบ,บ้านจะเองอนาบะสวนชนเทมะแล้วเราหนีไปพ่อปลูกผักหลายอย่างมานะช่วยตักน้ำรดผักรดผักพ,ออพ่ออภีกะปลูกไส้ิวเด็ดผักหลายอย่างอมิวซา นะคะอย่างอ่ะมิวซาย่างหลายการมีอาสต่อมิวซามีอาสวต่ออยุไดดกว่อภกาไใส่ปไหมานก็ช่วยกุญยีเบรตักน้ำฮีคาปิดรถผักรถกาจราล้าวหนาผ่ากาอายุอดกว่ายีลังไม่ไปพ่อปลูกพริกและมะเขือด้วยอภกาปลูกใส่ปลวบาร์เลพริกเง่ตีและมะเขือด้วยเง่ตีเนี่ยยันดีเป็นแลวไปใส่ทาไปเลมานะชอบดู ดอกมะเขือสีม่วงพ่อเก็บพริกแก่ไปให้แม่เก็บไว้ทํากับข้าวมานากะ,ะชอบดูจี่เล่สีเดดอกมะเขือสอพะแขยันดีป่นบ่พะแขยันป่นบ่เนาะแขยันที่อป่นสีม่วงแขยันอย่างแขยันที่ป่นเลยก็จี่ได้ใจบ่ได้จี่เล่สีบ่ได้พ,อพ่ออเปก็กิปก็เราที่มาติ้งน่ะบ่ป่าวคูด้ดว่าไปเลยลูกเปิ่ลเมพริกแก่สองึดที่อุ่นนี่บ่เ,เนาะ เงตีบลยางีอวเชนเน่เงตีดีลยไเนาะไปให้แม่อเมกโกชดบาเลยเก็บไว้เต็งทาบุทำกับข้าทำให้เห็นชัดเจนเดียขามาต้องมุดตัวเต็งทาบพเต็งทาบุตัวพกะูาายเวลาจะแกงนะคะเวลาสวทโตะขาเชงแกงสกับหนชัดหนชัดตขามแม่เลือกใช้แต่พริกแห้งสีแดงอเมริกาเลือกใช้นะคะ ไก่ก็ต้มเนี่ยเลือดก็ยืเฉเลยต้มหมดตัวยืเลยตําสอดาละหิงพริกแกงสอเนื้อตีอฉอกดิดาละหิงบลุงเนื้อตีฉอกเลยสอรอสีแดงอนิยงเนื้อตีฉอกดิดาละหิงยุยไปแล้วมาต้มมาเลยน้ําพริกแกงในครบจึงมีสีแดงน่ากินนะคะน้ําพริกแกงสอกาดิเฮยะดีโอบลูบอกว่าท้องท่าได้เนื้อเนื้อตีที่ท้องท่าได้งบี้เลยปုံสันမျိုးบ่เนาะที่อหีอย่างนี้ก็จ้ะออเนี่ยไนโคร ในยุคส่งครามาชีพเน,นี่ยดีให้หน,นี่ก็จาราปอปเนาะจึงถ้าจารมล้มีสีแดงอันนี้อย่างเสียน,น่ากินซาจินเสียกรรมมาเลยแม่ชอบแกงปลาใส่มะเขือแม่อเมริกาชอบลิชิดเดร์ดัมันใจเดแจ็คเดรบย่าเนี่ยแกงปลาสองงาเฮงโฉดเลลิชิดเดรใส่มะเขือสองขยันตีเทเดงาเฮงโฉดเลลิชิบานเลยถ้าในสวนมีหญ้ารกมากต้นไม้จะไม่งาม ถ้าอเกยอยู่ในสวนฉันแท้มามีหญ้ารกมากหญ้าสวามิยติรุกสอชุบทวีเนี่ยมากกว่าอย่างฉันแท้มาอเกยอยู่เนี่ยที่อัญญาณชุบทวีเนี่ย ย่าออกเนี่ยเด็กกูเท่าเด็กดต่ส่วนวเอาออกอยู่เท่าไรเนี่เยเด็กกูอยู่เท่าไรอยู่เสมอเน,นี้ยได้อยู่เท่กากับอะไรพ่อสอนให้มานะรู้จักใช้จอบและเสียมทําสวนพ่ออภิเษกสอนสวัตเตนเนให้สวาก,กาโก,านะาะก,กะมานะมานะกะอภิเษกมานะกะเตนบีเนียนรู้จักใช้ใช้สวัตตองผิวดะรู้จักสวัตติบูดะต้องหน้ากกตีบูดะ จาเป่าตูและเสียมตูเยนิโกเลยนะคะพารู้ตูเยนีเป่าตูหรืออะทำสวนฉช่เล้วเดียขามาแชนเล้วเดียามาต้องไเป่าตูดยดิเตนตูเยนโกะต้องิบวตยาเพกาเตมพีเลยมานใช้เสียมแซกอ้่าให้รากรากมันออกมาด้วยนะคะมานะะใช้ต้องิวเีเสียมสวกจเตตูเยนโกะต้องผิวรมา เสวกากอ้อยกลอเลยว่านาะกอเลยกลอุกเดชามีประโยกอยาส่วเมียผงจีวิวจนะบะยากาวเมียกอสาวผงกอยาเนียผงจีเดยก็ให้รากรากส่วกเมียมันเอะไรากจมันก็จะอะไรากูเปลี่ยนตรงไหนอะไรเมียจีออกมาด้วยทั่วหลายอยอางเนี่ยมานากาดีเนี่ยผงจีก็แต่นตกว์ในก๊าลอุกไร่บาดเจ็เขาเก็บยาแห้งไปไว้ที่ใต้ต้นไม้ใกล้รั้ว ตูกาเก็บยาแห้งเนี้อเอาดีโกติงยัมาไปไว้ตัวทาเดที่สวนเนียจะาบัวใต้ต้นไม้ติปเปอเอาใกล้รั้วเชนซิโออนามาชีเดติปเปอเอามาตัวทา,วาบ้านมีคางคกหลายตัวกระโดดออกมาจากริมรั้วมีชีบาเนคางคกสวัสดิ์จะรอ์พะเยกตีวอนเนะหลายตัว,กกตวๆๆๆๆสวัสดิ์พะยอกางยิงตัวเมฆกากระโดดสวัสดิ์คงยัมาออกมาทั่วหลาย จางสวมาริมรั้วสัว์อุตรายกสัพยาลเดียนี่ิลมาเนาะอุตรายสักการณ์นิวยลมาคงถวลาบาเลยมานะไม่กลัวคางคกจึงนั่งพักใต้ต้นไม้มานะกะไม่กลัวมาเจา้าบุคางคกพระเบลติ่กมาเจ้าบุจ่าจาจมโลนั่งพักทายมิลมาอันหนอยู่เลยใต้ต้นไม้เตเปงเอามาทานอยู่อันหนอยู่บ่ายพอทำกับข้าวเสร็จแล้วพอตอขาทำกับข้าวทม้ชเปียวบิลเสร็จแล้วปีต,วตัวตออาคามา แม่ให้มานีไปบอกไปบอกพ่อกับมานะมากินข้าวแม่อเมกาให้มานีมานีโกไปบอกตั้วเปียวใครมาเด้พ่อกับมานะมานั้นเนี่ยพี่โบตั้วเปียวใครเนี่ยมากินข้าวทําไมล่ะสาโบตั้วเปียวใครมาเด้พ่อกับมานะขอให้อาบน้ําก่อนอภิเน๊ะมานะก็ขอให้สวกขุ่นตางเนี่ยอาบน้ําก่อนอิงซ้องหีชูไปย่าสิลูกขุ่นตางไล่เด้ป ió จินาก็ยีหีชูไล่ออกมาบ่เนาะสกานั้นそうย เมื่อกำลังกินข้าวอยู่เมื่อต่ออากาศกำลังสว่วนนี่สิกินข้าวนี่เดียวเนาะนีเ่เสบอเนาะกินข้าวอยู่ท้ามีซานี่เดเฉยมาทม้า,ามาีซานีต่ออากาศมาพ่อบอกกับแม่ว่าอเพกะอเมกุปียวบายมานะช่วยทำงานได้มากมานะกช่วยสวางกุลีเนี่ยทำงานอัลเลอร์ได้มากอัญญาจีอลัลเลอร์กุลีวิลุยเนี่ยช่วยปลูกผักกุลีบิ่อมาอเปเนโอใสไไ่เปเดออเปเนโอใสไไ่เปเดอสักน้ำรดผัก သာရေခတ်ပြီးတော့မှာအပင်တွေကိုအအရွက်တွေကိုရေလောင်းပေးတယ်လက်ဆက်รากယာပြန်ခါမှာဆဲဆွာကကြာတော့ခုနကကလော်ထုတ်တယ်รากယာဒီမြက်အဖုံတွေကိုလည်းကလော်ထုတ်ပေးတယ်แม่บอกว่าอมีก็ပြောပါတယ်ถ้าปลูกผักได้มากๆอแก่ยุ้ยเนี่ยปลูกผักအရွက်တွေใส่တယ်ได้เหรอยาတယ်มากๆอร่อยจีอแก่มื้อအရွက်တွေอร่อยจีใส่လို့ရတယ်ဆိုတော့ shift แม่กลับมานี่อมีเนี่ยมานี่ก็จะเอาไปขายที่ตลาด จะเอาไปชูวต Wie ัวเลไไหมขายยังไหมยูวตัวว like ีตัวยังไหมที่ตลาดซื้อมาชิวเยอตัวยังมหมมาณะเล่าให้มานีฟังว่ามาณะเล่าให้ฟังนลคะเล่าย์ให้ฟังไอตัวเปียวเปียบีไมเปียวเปียอะไรมานีว่ามานีก็เปียวเปียไปเขาไปช่วยพ่อทํางานในสวนตูกาได้ไปช่วยพ่อเพ่กัตัวกูบิโมาทางานในสวนแชนมมาเพ่กัลดตัวกูเบลลดบเดะแหละพกคังคกหลายตัว พายุทีตัวตัวอากางยูตัวตัวเมมญาพบสวากาจาร์ดร้่ยส่งนายอาบายดุยไล่เดียบเนาะแล้วเขาก็ทำท่ากระโดดเหมือนคางคกแล้วปีดอดเขาดีมามาหน้ากะก็เลเวททำสว่าเลวเดท่าสว่ามุยาเลวบยาไปกระโดดสว่าคงในมุยาเหมือนคางคกพายุหลุดเมียวคงในมุยาเลยเนาะเลวบยาไปแม่บอกว่าอเมริก้าจัวเดะอย่าเล่นเวลากินข้าวอย่าสว่าดอนมาเนะเล่นสว่าเลวอย่าเล่นสว่าบอสเนะ เวลาสอยเชงกินข้าวทเมนซาทเมนซาแหละเชงมามาสอบอันนี้